เอาแนะนำตัว เอา
นี่จากสโมสรไลออนหัวหินค่ะที่
ว่า
ค่ะ
เอ่อแพมเพิร์สมาหวัง
ค่ะ
อืม
ว่าจะได้ช่วยเยียวยา
ค่ะ
ความเดือดร้อนที่บ้านสักนิดก็ยังดีนะพี่นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะขอบคุณขอบคุณมากเลยค่ะ
อ่าโอเคเอามาเอาเดี๋ยวนะเอาอ่า
ค่ะค่ะ
อ่า
น้ำดื่มด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่า
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
อ่า เป็นเป็นกี่ปีแล้ว
เป็นหลายปีแล้วค่ะ
เป็นความห่วงใยเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ ก็ยังบรรเทาได้ไปอีกเยอะ
อ่า นะ ก็เดี๋ยวเผื่อมีโอกาสอาจจะได้มาช่วย อ้าวเอาปุ๋ยเอาแพมเพิร์สนะแพมเพิร์สจาก
แพมเพิร์สจากสโมสรไลออนหัวหินค่ะ
อ่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม อ่าวันนี้วันนี้ผมพันเอกกรการนะเวชวินิชกุลนะครับ
ค่ะ
เป็นผู้แทนเป็นผู้แทนของท่านดรบรรลบผู้ว่าราชการจังหวัดมาพร้อมกับทีมงานก็คือ
ของหัวหินเหรอคะ อ๋อ
ได้รับแจ้งจากเทศบาลเมืองหัวหินนะครับในส่วน
ค่ะค่ะเพราะว่าหนูขอไอ้แพมเพิร์สเข้าไป
อ่าแล้วก็พอดีคุณปุ๋ยกับเนี่ยน้องนี่มาเดี๋ยวเอาชี้แจงนิดนึงอ้าวเดี๋ยวให้เขาพูดฟังเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อ่าเราเป็นสโมสรไลออนหัวหินค่ะเป็นองค์กรการกุศลค่ะ
ค่ะ
ที่เราก็ช่วยเหลือผู้ตกยากผู้ยากไร้อะไรเงี้ยในอำเภอหัวหินอะไรเงี้ยค่ะวันนี้ก็
อ๋อโอเค ค่ะ ค่ะ
เอ่อมีความยินดีที่ได้มาช่วยเหลือครอบครัวคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะอาจารย์
นะสู้ๆนะสู้ๆนะ ยายสู้ๆนะยาย
เพราะว่า ไม่มีรายได้กันเลยแกได้ยินหมดค่ะ
ยายยายหูหูได้ยินนะ อ๋อนะดีใจนะนะยายนะ
ค่ะ
ค่ะแข็งแรงค่ะ
มันก็ ของไม่มากแต่มากด้วยน้ำใจนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะแค่แค่นี้ก็ดีใจแล้วเพราะว่าที่ต้องการคือแบบว่าแพมเพิร์สเพราะว่าแกใช้เปลืองมากที่สุดคือแพมเพิร์สแล้วน้ำ
สู้ๆนะครับสู้ๆนะครับ อ่า อ่า อ่าทุกที่นะฮะ
ใช่
รายได้มันไม่ไม่มี
ช่วงนี้มันแย่นะ
มันเงียบเลยแล้วแฟนไม่ได้ทำงานด้วยแล้วก็ลูกเพิ่งคลอดลูกก็ยังไม่มีรายได้สักทาง
อ่าโอเคโอเค อ่าให้มีกำลังใจนะ
จากก็เลยได้นี้มาก็โอเคแล้วค่ะ
นะแต่ข้าวปลาอาหารก็คงได้พอนั่นนะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
นะ โอเค อ่านะโอเคอ่าเดี๋ยวมีรายอื่นอีกนะขอไปก่อนนะ
ค่ะ โอเคค่ะค่ะขอบคุณมากๆ
โอเคครับครับครับ ผู้แทนของดรบรรลบสวัสดิผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะกอ.รมนนะครับ มาพร้อมกับไลออนแล้วก็มีที่ทอง ก็เอาข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็แพมเพิร์สที่ต้องการนะนะมาช่วย
ค่ะ
ในยุคโควิดนะ
ค่ะ
โอ้ยุคปีจะเปลี่ยนคนนะวางไว้ก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ
อ่าแล้วสู้ๆอ้าวเดี๋ยวแนะนำนิดนึง
ค่ะอันนี้จากสโมสรไลออนหัวหินนะคะพี่
อ่าเดี๋ยวเอาน้ำเอาปลานะ
เอาเลยค่ะ
อ่า
น้ำน้ำดื่ม
อ่า
ขอบคุณค่ะ
นะ แล้วก็ จากเทศบาลเนี่ยแนะนำไปนะก็สู้ๆกัน
ค่ะ
ยายอายุเท่าไหร่หรือว่าไม่
เจ็ดสิบสี่ค่ะ
อืมเป็นมานานยัง
เป็นได้ปี
อืม
ปีสี่เดือน
อืม สิงหาคีรีผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ก็ ถือว่าเป็นผู้แทนนำคณะ ทั้งกรมนแล้วก็เทศบาลเมืองแล้วก็สโมสรไลออน นะแล้วก็ทุกคนมาให้กำลังใจนะครับก็สู้ๆกันนะครับเดี๋ยวเชิญของไลออนครับอธิบายแล้วกัน
ค่ะจากสโมสรไลออนหัวหินนะคะวันนี้ก็แพมเพิร์สมาช่วยให้เป็นกำลังใจคุณยายนะคะขอให้รักษาสุขภาพแข็งแรงเลยนะคะค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า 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 อ่าอ่าเดี๋ยวรับน้ำหน่อยน้ำให้ผู้ป่วยอ่าน้ำสะอาด
น้ำด้วยน้ำดื่ม น้ำดื่มด้วยค่ะ
อ่า อ่ะสู้ๆกันนะฮะช่วงโควิดเป็นไงบ้างกระทบเยอะไหมฮะ
โดนทั้ง
ผมพันเอกกรการ นาเวชกุลนะครับเป็นผู้แทนของดร.พัลลภ สิงหเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับมาก็เป็นกำลังใจให้นะครับพอดีทางพม.กับเทศบาล เมืองได้ส่งข้อมูลไปว่ามีความลำบากแล้วก็ ต้องการอ่าแพมเพิร์สขณะเดียวกันช่วงนี้โควิดด้วยก็มาช่วยกันลูกเป็นอะไรเป็นค่า ลูกจ้าง อ่าเดี๋ยวแตะแต่ที่มันไม่ต้องไม่ต้องอ่าโอเค นะจากจากมูลนิธิพระราหูอ่าเดี๋ยววางไว้นะ อ่าเดี๋ยวฟังแล้วเชิญครับ นะ
นี่แพมเพิร์สนะคะไว้คุณยายใช้จากสโมสรไลออนหัวหินนะคะ
อ่ะเดี๋ยวพมเอ่อนางเอ่อทางเทศบาล ทางอ่าทาง โอเคนะ นะสู้ๆนะครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ดีค่ะ
แล้วชุดนี้ได้ได้จากไหนมาให้
อันนี้ก็ ทางเทศบาล
อ่าอ๋อ
เขามารับอ่ะเออที่เลี้ยงเจ้าซิงเจ้าเซนสมัยก่อนอ่ะ พี่ก็จำไม่ได้ว่ะแม่พี่ก็ อ๋อเหรอเออเออเออนั่นแหละมามามาแล้วเออเออเออพาไปแล้วอ่าอ่ารู้เรื่องจ้าจ้า
วันนี้ผมพันเอกกรการนะครับเป็นผู้แทนดร.พัลลภ สิงหเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับก็นำคณะมา ก็ตามที่ร้องขอไว้อยากได้แพมเพิร์ส
อ่าจ้ะ อ่า
มีถุงยังชีพมาช่วยยุคโควิดด้วย
อ่า <laughs> ขอบคุณมาก
นะฮะ ก็สู้ๆนะสู้ๆอ่ะเดี๋ยวนี้
อ๋อ
อ่านี่จากมูลนิธิพระราหูอ่ะเดี๋ยวของไลออนให้
ค่ะนี่ของสโมสรไลออนหัวหินนะคะก็เป็นแพมเพิร์สนะคะให้ป้าเล็กๆน้อยๆนะคะ
จ้ะขอบคุณมากนะ
ค่ะค่ะอันนี้ค่ะ
เออ เนี่ยอายุเท่าไหร่
แล้วก็มีน้ำดื่มด้วยนะคะ
น้ำดื่มมีน้ำดื่มอีกหนึ่ง
อ่ามีน้ำดื่มนะ
น้ำดื่มด้วยนะคะ
แพ็คด้วยค่ะ
อ่า อายุเท่าไหร่บ้าง
อายุ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเฌอมาลย์ อุทัยวรรณวงศ์ค่ะ กรรมการบริหารสโมสรสโมสรไลออนหัวหินค่ะ วันนี้เรา มามอบแพมเพิร์สให้ผู้ป่วยติดเตียงนะคะจำนวน หก รายในอำเภอหัวหินค่ะ เป็นโครงการของสโมสรไลออนค่ะ ที่มอบแพมเพิร์สให้กับผู้ป่วยยากไร้ค่ะ
ก็รวมทั้งเรื่องวีลแชร์โครงการวีลแชร์ด้วย
รวมทั้งวีลแชร์ด้วยค่ะ เราก็จะมี วีลแชร์มอบให้อย่างน้อยเดือนละหนึ่งคันนะคะ จากสโมสรไลออนหัวหินค่ะ
อ่าวันนี้ให้ป้าขอบคุณโครงการดีๆหน่อยนะครับ
อืมค่ะ
ขอขอบคุณโครงการดีๆนี้ด้วยนะคะ
ครับครับครับอ๋อสั้นดีฮะ <laughs> นะสู้ๆ
ค่ะ ค่ะเป็นกำลังใจให้กันนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ผ่านไปนะครับของพวกนี้คุณค่ามูลค่าไม่เยอะแต่มาด้วยใจนะฮะทุกภาคส่วนพยายามจะ
เดี๋ยว
เดินไปช่องว่างผมยังว่ายังโชคดีนะป้ายังสู้ได้ประเภทมีของ Delivery เนี่ยถือว่าทันสมัยมากเลยเขาเขาโทรมาสั่งหรือไงหรือว่าไปส่ง
ใช่ใช่
ใช่
อืม
โอ้
ส่งตามเทศบาลมั่ง
อื
ตามบ้าน
อ๋อนี่พวกกันเองเนี่ย
มเขา
มั่งเออ
แล้ว
เขามีขายอยู่แล้ว
ก็
ใช้บริการ
ค่ะ
ก็
ยัง
ประจำ
ที่กองก็สั่งป้ากองค่ะ
อ่านั่นแน่คนกันเองเนี่ย
อืมมีขาประจำอยู่แล้วค่ะ
<laughs> นะโอเคโชคดีนะป้าครับครับครับ
อ่าขอบคุณจ้ะ
ค่ะโชคดีนะคะ
ขอบคุณนะขอบคุณมาก
เออ